ดีครับวันนี้จะพามาชม สวนหน่อไม้ฝรั่งนะครับ ดูหน่อไม้ฝรั่งกำลังออกหน่อครับ หน่อมากหน่อใหญ่นี่แหละครับ การที่เราจะทำให้หน่อไม้ฝรั่งออกหน่อเยอะหน่อใหญ่ นี่เลยหญ้าแหละครับหญ้าก็มีได้แต่อย่าเยอะ ต้นต้นแม่ของเขาก็อย่าให้มีเยอะนะ นี่เลย มีต้นเดียวต้นเดียวครับ บางกอก็ไม่มีต้นเลย และใบเราก็ตัด ตัดเนาะ ตัดให้ใบออกให้เหลือเท่าตาข่ายเนาะแล้วหน่อเขาจะขึ้นออกมาเยอะ เนี่ยตอนเช้าๆหน่อเขาหน่อนี่ก็เก็บได้แล้วครับนอนเนาะเนี่ย หน่อเยอะมากเลย หน่อเยอะหน่อใหญ่ ใบอย่าให้เยอะ ต้นแม่ก็อย่าไว้หลายต้นอันนี้ไว้ต้นเดียวนะครับ อันนี้หน่อใหญ่มากเลยครับเนี่ย นี่แหละ ข้อแรกๆเนาะ เรื่องปุ๋ยเรื่อง น้ำก็อย่าให้ขาด อย่าให้ขาดเลยนะครับ ดูดิ หน่อเบลอเบลาเลย หน่อใหญ่หน่อใหญ่ สวมหมวกไว้เต็มเลยครับ นี่เนาะ สวมหมวกไว้ อย่างเยอะเลย โอ้หน่อ หน่อบานเลยอย่าให้ต้นแม่มันเยอะเนาะไว้สักต้นครับเนี่ย ไว้ต้นเดียว แล้วใบก็อย่าไว้เยอะตัดให้เสมอเท่ากับตาข่าย นี่ ดูครับมันแตกมาโอ้โห หน่อใหญ่มากหน่อเบ้อเร่อเลย โอ้ สวมหมวกไว้เต็มเลย
นี่มัน นายทั้งใต้พุ่นละลุงหลาย
ทางไหน โอ้ทางโน้นเหรอ
มีน้อยใหญ่นั่น
โอ้หน่อบานเลยอ่ะ ดูมันแตกออกมาดิ เนี่ยยังไม่มีต้นแม่ครับแต่มีเง่าเนาะมีเง่าอยู่ข้างล่าง มันมีเง่าใหญ่นะเง่ามันจะหากมันจะแผ่มาข้างๆครับ แผ่ลงมาข้างๆเลย ข้างๆแปลงเนาะ ใบก็ตัด เสมอตะข่ายเลยตัว โอ้หน่อบานเลย นี่หน่อ เนี่ยใส่หมวกไปแล้วครับพรุ่งนี้ก็เก็บได้หมดแล้ว นู่นอีกแปลงนะครับนะ นู่นนี่กำลัง ให้ฮอร์โมนอยู่ นี่เลยครับโอ้โห หน่อเต็มเลยครับแม่มาดู มาดูแปลงนี้ เต็มไปหมดเลยครับ การให้ปุ๋ยให้น้ำก็ให้น้ำพอดีเนาะแฉะเกินไปมันก็ไม่ดี เดี๋ยวโคนเน่าอีกรากรากเน่าเป็นเชื้อราเนาะ ดูหน่อครับอืม ไปแล้วหน่อบานเลยเนี่ย หน่อเต็มเลยขึ้นออกมาเพียบเลยครับ โอ้